ทุกคนเห็นก้อนนูนๆขาวๆอมเหลืองบริเวณตาขาวตรงนี้ไหมครับ คุณคิดว่ามันคืออะไร นี่แหละครับต้อลมไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมแต่เป็นเนื้อเยื่อบริเวณตาขาวครับที่หนาตัวขึ้น ต้อลมมักเกิดจากการที่ดวงตาของเราโดนแดดโดนลมและฝุ่นบ่อยๆครับทำให้ดวงตาของเราเกิดการระคายเคืองสะสม ต้อลมไม่อันตรายครับและไม่มีผลต่อการมองเห็นด้วยแต่จะทำให้เกิดการเคืองตาตาแดงและทำให้ดวงตาดูไม่สวยงามครับ และถ้าเกิดเราปล่อยการระคายเคืองแบบนี้ไว้นานๆจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ แน่นอนครับตัวภาวะต้อลมเนี่ยจากที่มันกลายเป็นตุ่มนูนขาวๆครับอันนี้เขาจะค่อยๆลามเข้าตาดำและกลายเป็นต้อเนื้อในที่สุดครับการป้องกันต้อลมครับง่ายๆเลยคือใส่แว่นกันแดดที่กัน ยู วี ได้จริงๆขนาดออกกลางแจ้ง และใส่แว่นกันลมครอบดวงตาไว้ครับถ้าไปในที่ที่มีฝุ่นเยอะหลายปัญหาสายตาถ้ารู้ตั้งแต่แรกก็สามารถดูแลจัดการได้อย่างง่ายดายครับสำหรับใครที่สงสัยหรือไม่มั่นใจแวะมาปรึกษาพวกเราได้เลยนะครับก่อนที่ผมจะปิดคลิปผมขอฝากคำถามไว้ครับ จากภาพคุณคิดว่านี่คือโรคอะไรใครที่รู้คำตอบมาเมนได้เลยนะครับ